สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานีครับ กลับมาเยี่ยมถิ่นฐานบ้านเกิดตอนนี้ก็จะอีกไม่นานนะครับวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบนี้ก็จะมีเทียนพรรษาอุบลราชธานีนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวมาชมนะครับตอนนี้ นะครับ นำเทียนมารอ เป็น นี่ก็มาห้อยสวยงามครับ พระท่อ เทียนศรัทธาราศีเรืองแสง งานเทียนอุบลราชธานีครับ มาเที่ยวครับมาเที่ยวกัน ที่อุบลราชธานีวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ นี่ครับ มาดูพระธรรมครับ มาดูพระธรรม วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานี ใครยังไม่เคยมาก็ขอเชิญนะครับเทียนพรรษา มีพระธาตุมากราบไหว้ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ สวยงามครับ แล้วก็มีพระญานาค นะครับ ใครมาพระธาตุหนองบัวก็ต้อง พระญานาค ก่อนที่จะไปดูเทียนครับ สวยงามครับ อันนี้ สวยงามสวยงาม อย่างสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับที่วัดพระธาตุหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัว เทศบาลนครอุบลราชธานีครับ สร้างไปได้ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วัดแน่ป่ะครับ เทียนพรรษาอุบลครับ วัดพระธาตุหนองบัว ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จ นำไปอวดโฉมให้พี่น้องประชาชนได้รับชมกันนะครับ สวยงาม สวยงาม ดูนะครับ สวยงามจริงๆ วัดบ้านเราเองนะครับ สวยงามครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับ วัดพระธาตุหนองบัว ยิ่งใหญ่จริงๆ สวยงามครับ มุดเข้าไปก่อน นี่ครับ ต้องประดับประดาอีกมากมายนะครับ มุดเข้าไปก่อน มุดเข้ามาดูก่อน นี่ครับ ต้นเทียน เป็นครุฑครุฑ พญาครุฑ สวยงามครับ สวยงามสวยงาม ชุมชนคนทำเทียน วัดพระธาตุหนองบัวครับ มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับ มานั่งถ่ายรูป สวยๆครับ ที่วัดพระธาตุหนองบัวมาดูเทียนมาดู ชุมชนคนทำเทียนอุบลราชธานีครับวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ นี่ นำบัว ที่ลอยนะครับ ดู มาดูครับ ใครทำ นี่ครับมาดูคนทำ คนทำนั่งอยู่นี่ครับ
มันก็เลยเป็นการ
เทียนร้อนๆมาใส่
เฮ็ดงานลำไร
ก็เป็นดอกออกมาแบบนี้นะครับ
เพราะว่า พังลงแล้วก็ต้องได้เอามาต้มใหม่มาเฮ็ดใหม่ห้อยใหม่
นี่ครับ สวยงามครับ ชุมชนคนทำเทียนอุบลวัดพระธาตุหนองบัว เรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะครับวิถีชุมชนคนทำเทียน นะครับวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ วิถี คนทำเทียน ก็มาวัดพระธาตุหนองบัวก็อย่าลืมนะครับ ท่านปู่ ท่านย่า ท่านปู่กิจกรกฎนาคราชนะครับท่านย่า กลีบมณีเกต นาคินีนะครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ อย่าลืมมา ใคร ที่ชอบทางพญานาค ก็ขอเชิญนะครับวัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานี ก็อย่าลืมนะครับใครที่ ไม่รู้จะไปที่ไหนอุบลราชธานีก่อนเทียนพรรษางานเทียนพรรษาวันที่ยี่สิบแปด สามสิบ มีเทียนให้ชมตลอดทั้งเดือนนะครับ เสร็จแล้วเทียนที่แห่จาก เสร็จสิ้นการประกวดเสร็จแล้วก็นำมา โชว์แสดงโชว์ที่วัดพระธาตุหนองบัวนี่ก็มีส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามคุ้มวัดต่างๆ อันนี้ก็ มาวัดพระธาตุหนองบัวครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดอุบลราชธานี สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ วัดพระธาตุหนองบัว